มีแล้บ่ผู้บ่าวเด็ดนี่นะมีคนมาจีบอยู่บ่มีเลยแต่ละมือก็บ่มีบ่ว่างปลาต่ำได้ปลาหลายได้เชี่ยนน่องเด้ทุกคนได้มีปลาใหญ่ๆอย่เลยยาช้าเจ้านี่เจ้าใช้รุ่นใดมาย่างกันน่ะนะข่อยอ่านบูเป็นผมแม่เจ้าขี้ตัวชื่อชื่อบ่บ่ได้อาบน้ำกบปจักล้างแต่หัวนี่นะผู้ชาวแถวนี้ข้อทองแดงเลยทุกคนเด้อเวลางานละปื้บบ่งานดอกนี่วเขากินเหล้ากิ้งเอามัดข้างนี้ไร ชินจะรู้นะนอ้ยอายันร้านวิวรถแตกในช่องไงนี่ท,ทักทักสบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศน้ำแลกนะวิดีโอนี้ยห้อก็อยู่ที่ครัวไม้อาไรย,ยู่บ้านแกงกระล่องเมืองนองเพงชรชวนนาลคีตนะทุกคนบรรยากาศน้ำแลกเดี๋ยห้องชิพาทุกคนไปเบิ้งวิถีชีวิตของบรรดาชาวบ้านและกับสาวๆพลังชิมาอาบน้ำนะทุกคนอยู่ในแกงกระล่องแห่งนี้แหละ นี่แหละบ่อนี้แหละเคิร์นบะแกงกระ่องนี่ตัวนี้แหละชาวบ้านกําลังอาบน้ำพูท้ทางลุ่มพูน่ะอยู่ไกลๆอยู่มาดาสาวๆเด็กน้อยอาบน้ำอยู่ทุกคนลทุกคนแต่ละคดขยันอาบลายชุดลายบ่อน,นี่อาอบอยู่นี่ก็มีคนนึงนี่บรรยากาศน้ำแรงนี่ทุกคนผู้ลดง่ายพวกหลายๆคันมปนจอดอยู่ที่ลุ่มพิชิตแม่นักท่องเที่ยวมาจากต่างเดนต่างเมืองต่างเขตนะทุกคนนะมหนนหหีหลายๆโอ้โหมากระโจ้หอกยานสบายดีผู้วสบายที่ไปทางใดนี่ อาบน้ำไปกับไผรแม่ผู้เดียวแม่ผู้เดียวตีนี่ไอ้ไปน้ำได้บ่ได้เออไปชมคนแา่นอ๊ะไอหมูจะไปทางไหนทางการจะไปเล่าหูแนวบ้านข้างนอกนี่เขาจะอาบน้ำหนี่บ่โดอโอ้ไม่ได้อาบก็ทำน้ำส่างที่จะไปอาบตอนนั้นมันแห้งเลยบ่หนังบ้าว่าจังใดมันเบิดเลยบ่หัวชะปาดิเป็นอะไรห้วชะปาล่ะหัวชะปาเป็นยังไงมันแห้งเลยบ่ บนนั้นมีผู้เบ้าทางนี้มีผู้เบ้าหลายก็เิ่มอาบอยู่ทางนี้เอาดีฮะใชไปบนใช้บนได้จุดได้เา้าช้าบนนี้บรรยากาศเง่แงชาบ้นแกง่องครัทุกคนมาดานัดท่องเที่ยวมาเทคนแรกทุกคนมาย่างลิ้นแถวปัวบ้านแกงร่องเอาก็มาพร้อมทีมงานนะวันนี้ก็มีว่าบุตตาบ่าวง เาวชาวนลเลออแกเชื่อพ่อไหมอ้านำก็ได้บ่น้องได้บ่อ้าวขอชื่อ้านำผู้ชาวเรืทุกคนวันนี้เลยบ่าวตาบ่าวปออ้าวคือการเหามากและเฮาเลยอ้าบันดาบรรยากาศแบบนี้นี่อันนี้คือสถานที่ผูดใช้อ้ามนำบ่ เาาามก่นนีะแต่กนมีชาวโท่ชาวไทยมาเนาะเดี๋ยวนี้ชาวไทยเอาผัวแล้วยังแต่ชาวโท่ชาวโท่ไปทำอะไรมาหนิบ่หูเนาะไม่นี่กะบ่แม่เจ้ามีผัวแล้วปอน้องบ่เอาคือเจ้าชินลงชินจ้ะอาบน้ำแล้วต้องลงชินบ่ข่าวผู้ชายลงชินได้ผัวแล้วบ่แม่บ่อีกตามความมากเนาะแต่ว่าถ้าเอาผัวต้องเลี้ยงลงชินแต่ว่าอันนี้นี่เป็นผู้ชายลงชินกระไรสักเครื่องไปหนึ่งเนาะ สักครื่องให้อาได้บอกไอ้จ้างนะสมบูรณ์งามนะติดตัวชัก้มื20นึงคักสะเพื่อเกือบเจ้าไปเกือบแต่เดี่ยวเลยพี่น้องดึงบุคาดเกือบนี่เออแม่เก็บเป๊ะบระเพาะแม่กระเพาะน้องเกตเก็บเป๊ะบ่อันนี้ก็เป็นทัวไม้ไล่ชาวบ้านแกงกระล่องระดมแห่งกระเทศทุกคนมือเด้มือเดียวแล้วเลยนี่อันนี้เป็นโคกช้างด้านลุ่มเลยทุกคนเด้อ โอ้ยไม้นในธรณีพัดล้ำเลยกุเละเน่าไปทั้งนั้นแหละนักท่องเที่ยวกำลังมาหลายนะตัวเล็งๆนี่เดือดแจ้าซ้ำนี่เปล่เอ้าผ่าผ่าเชตโตก็บบุมี่เหรอหนุ่มมีไฟเชตโตอุ้งอับแล้วบริเชตเลยเ <laughs> <laughs> ออมันแห้งไปแห้งไปในตัว <มา S 1> เลยเลยนาะบัวนาบ้าผู้เช่า ชาวนาเนาะชาวนาซาเฟอร์นี่เวลาเจ้าดัดโบเคีวเจ้าน่ะผู้ชาวแถวเขตชนบทนี่ตอนนี้มีกำลังฮิตดัดเคีเด้อทุกคนเด้อเท่าไรเด้อน่ะเจ้าดัดเคีวนะสามเชนโอ้คันว่าอยู่ไทยแพงได้เป็นหมื่นเพได้เหตุนิ่เขาว่ารเลยผู้ชายดัดก็ได้บอก น่าสิงเง่แล้วนอ้องชอบเพล่น้องอาบนำมันเอผู้เดียวไกลอ่าไกลแล้วไดว้ก็เริ่มหน้าเราเดินดุกุนเลยมู่กระโมี่นออ้องก็อาบนำ้ำคนเดียวอีกพาทุ่งอ,อาบ,บอาพาสิโตกระโมี่ทุกคนกคนี่เดอกนี่ล่ะวิธีชีวิตมันดอกมันหนาบานเฮาทุกคนเลยเลยอาบาลสองได้คิดว่ามีแพ็บเอาเป็นวิรุษนะถูโบแมนบอกถูนะบโบถ,ถูปกตินะเออโบอมี่นั้นะไรทุกคนเลย เครื่องอันน้ำน้องมีเดยยาชาหัวกองหนึ่งกับยาช bon <c oughs> ิฝันร่อนหนึ่งว่าเท่านั้นยาโนดบ่มี่เหมืนบ่อกขี้โนดผมบ่มี่ชักเครื่องเมื่อกี้นี่บ่ใช้แฟบเลยโอ้บุ้งนี้แฟบเนาะเซฟบุบงมี้บ่ อ๋อเป็นสายานเลยทุกคนชงต้นฝายเด็ดนี่ชงต้นจิตเอาแก่นี่โอ้มันสีเลยครับเบิ่งครับพวอยู่ตรงรูมเห็นคงช้างของครันี่เอากระก้าไปกล้า,าครับเฉยได้ทาปะทกุกลงไปนี่ต้องได้หวามเปชอบนาจะแมนวะครัช้างครันี่พอเขาเก็บคันหนึ่งประมาณเชนฝายนี่แหละเอาของพจืยอพอเขาที่ปลายมาอยู่เนื้อทางเขากูนะโอ้ เลิกบ่อน้ำทางหลังเจ้าน่ะเจ้าดูดลงพุ่นบ่าบานน้ำน่ะเออคอยยัง,งาอาบยุ่งหอคอยยานเจ้าวะหลอดเปล่าอะไรกัน <c oughs> ข่าวเจ้าเนาะ ทูข้าเพาะจังข่าวใ่้องมัดนอนจีนัและมนมันมีอมแงอรันน่ันเนน่มแลยผู้ชายาน้ำมันงามงามเลยเจ้าเจ้าหูโตบองงามนะบอชเพองามเลยเจ้าน่ะเนมีแล้บผู้บ่าวเดนี่นะมีคนมาจีบอยู่บ่ แต่ละม ah ือก็บ่มีบ่มือแรกเลให้ไอเกลเดิมมือแรกค่อยไปจอบมังคันค่อยเห็นเห็นอะไรค่อยปั๊มใหม่กินหมูตัวนึงเลยเจ้าชีเชียร์ค่อยบอกบอกเช่าเพอ่มขันค่อยเห็นผู้บ้ามือแรกไปลินแล้วค่อยปั๊มใหม่กินหมูตัวนึงเจ้าชีเชียร์ค่อยบ่เสียเนาะเสียเอามือแรกเขาสิไปเบิ้งทุกคนเขาจะจอไปด้วยบ่ให้เราหูตู่ขันเห็นผู้บ้าข้าขึ่นเนี่ยปั๊มใหม่รถข้าดูเราจะมีเมียเราเจ้าไปลิ้นค่อยเชียร์หมูเลยนะ บอกขาก็วามเพื่อชี้เพื่อความมั่นใจออมากบจีมงานตกุนตาแล้วกันเป็นเกือ้ยบอลก,กับทีมงานนู่นแต่จไดุ้ยนักันยืมได้บ่แฟงถูกแค่วเจ้าน่ะเขายืมได้บอ่อเขาจะถูกแค่วคนนี่ มมืดเลม้วแล้วแพบกรบมีเพ็บกบมีมีเงินช้บเงินชื้อแบบแบสบู่กันตุกแก่กรบมีมีแต่สบู่ล้างหน้านีว่าสบู่ล้างหน้าคือบเห็นนะมีอย่งไรในกระตานะมาเบิ่งได้หรขอเบิ่งได้ทุกคนเบิ่งกระตานเออมีกระบู่โอ้ยแล็แต่แทงสบู่เกระชิมมดเลยอาบกะสบู่นะบ่สบทังหนางหน้านะัหงหอเขาก็มา ก็ชคพุ่งพอโดยบังเอิญที่ว่าเห็นผู้สาวอ้ามน้ำอยู่นี่มากมื่อหน้าไอชิอชื่อมาภาคเด้อไอชิอชื่อแต่มียังแพบนั่นแหละไอ้ชื่อมาภาคบอลน,นี่เอามาฮา,า,า<อ>นาคนบอลสกุลแล้วบอลจุดนั่นก็มีตมมมแต่ทรายขาดที่นี่มีแต่ผู้สาวเบิร์ดทั้ทั้งผู้สายมีแต่วัยรุ่นเลยสี่สิบห้าตั้งโมงนะผู้สาวในบาดเจ้านี่มานใคสิครับ,บครับก่เวลาหกโมงเห็นปะเขาญาติกองของเฮ็ด เคยอาบกันคยอาบรับข้าะเรก็คราบปะขรับครับไดกับนปมนประมาณสักครักคือบอดงบอดงบเด็คิดอยู่เนะอ้ย่นตัง่เ้ยออเออออเออเออเอเอเอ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  มัดบกคักเลยชินจะรุดนะนุ้ยอายันร้านวิวรถแตกในช่องไงนี่เขายอกน้องได้ทุกคนมัดคักเราเปลี่ยนยังแล้เนาะแชบูล้างหน้าก็ยังอยูดด่ในจังมือขนาดแลบแล้วทุกคนไปเปยังเปเลยโอ้ใช,ช้สชมพูตัวนี้ล้างหน้าผมเป็นสิวจ้งเนาะผมมีสิวหน้าเกลี้ยงง่า,งามอนะไรไออีช้างคือใช,ช้สชมพูเลยแถกวกระโตนนะกันยังบุษันได้โดนน้ำช้ำ นคขำๆมาเลยหนาวเย็นร das ้อนเนาะเมื่อแรกนายเจ้านอนอยู่ใช้เพื่อนเจ้าเองบ่หรือว่านอนเพิ่นมูเพื่อนเจ้าเองมีมู่มานอนน้ำเจ้าอยู่บ่บ่มีนอนผู้เดียวนอนเพื่เดียวหนาวโกดเอาหนาวโกดเอาวพรุ่งนี้เหอะพรุ่งี้เหอะใไปชอบมึงผู้บ่าวเราเมื่อแรกเหอขึ้นลิ้นได้ได้บ่ได้ใไปชอบมึงเจ้าเปล่าหมายแต่ว่าคันว่าวม่มีพวกขึ้นลิ้นไอชื่ขึ้นลิ้นเลยใครต้องชื้อยังไปน่ะ ชื่อเหล้าบ่ชื่อเบียร์หรือชื่อขนมชื่อยังชื่อยังก็ได้ชื่อยังก็ได้โอ้ายกินยังก็ได้เนาะเขาต้องชื่อเหล้าเลยให้เจ้าเพื่อว่าให้เจ้าเมาผมอมเจ้าผมอใม้เจ้าเมามม่อจักภัยแลยชีเมาทุกคนเนาะผู้ชาวแถวนี้ข้อทองแดงเลยทุกคนเด้อเวลางานละปื้บบอกงานดองหรือว่เขากินเหล้ากิ้งกิ้งเมาเมาแต่ว่าเมาตำลังเฮาเฮาผู้ชายนี่โอ้ย มเอาลงทางมือนแล้วเขายังกินได้เฉยแม่เพเวลาจะน่านี่ยังมีอยู่บยังมีอยู่บกุบบายังมีบย้ชุดาจะพีแล้วใครปีอะ้องลากะชุดบ้านนี่ฮ่ากะชุดบ้านนี่เลือกบาวเมื่อว้านนี่บาวล่ม ลูกสาวอยู่กลางน้ำเลยยอดสาวไปทางใดกับไดสาวมิสเน่แมเบอง์บูคนาวามน้ำเลยควจะรินผู้สาวอาบน้ำเป็นเรื่องงานทุกคนยันบเจ้าลูกสาวนีาชงเท่าน้อยช่ฉเบูนะนาเหน้าเกียงงามเลยชุงก็ชุงเจ้าเนาะจังแมดจะชุงเนเทอแทงอยู่บอก บูฮูไม่เคยแทะเนาะน้ำหนักด้วยน้ำหนักจากกิโลเคยตีนบ่อก46เนาะโอ้น้ำหนักนี่46แต่ว่าลุงชูงนี่บูฮูต้องบำรุงตัวเองอีกเด้อยังไม่ได้ห้าชิปมาโครเขาก็มักผู้ชาวตุยเขาเดาไปชมป์เจ้ามนผู้ดีหุ่นดีไ้เบิ่งอายุจากปีแล้วก็เจ้าน่ะ19ยู่เห็นยังคือบอผัวเอาไหม งานจากท่ายงานดองแก้วนี่เขาบม宝กมักมักเบาเกล้วยวัวไอมีเมียแล้วลูกกระชอคนเลยพูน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 แสดงโมโบไม่ยานวดผมแล้วเจ้าเนาะโอ้โมแม่เจ้าขี้ตชื่อชื่อบอได้อาบน้ำกบปจักล้างแต่หัวนี่น่ะกบโดนน้ำ

คขโมยยาระพงยอมนึไงฮอรอมอลินและยาลังหัวจะใช้รุ่นใดนี่บอกเพอะยาชาเจ้านี้จะใช้รุ่นใดมาย้กันน่ะน่ะข้อย่านบูเป็นเพนทีนโอ้เพนทีนหอมสำนัหนูยาหลหัวจะกหนึงการตะบปเ่อเกิต่งตัวงามๆาเรื่องเมล็ดนี่เราเพิ่ว่าฟุกฟูบ้ามารินมุ้ยฟูบ้าารินเข่าไปเรื่องเมแ็กนี่ตายบบบเขาชอคนเัาตายพวกคู่กันไหน ผู้ชายผู้ดีเข้ามาชองคนใคสะเพอิมักกับคนนั้นอยู่เจ้าเลือกไปรจะเพอชองคนนี่ไม่ยากเนาะสะเพอิมกับคนเลยคอยกับบวงไรให้อาผู้นึงนะเดี๋ยวนี้นะเจ้าจะรายจ่ายไหมเจ้าต้องเลือกคนนึงเลือกเจะเลือกค่อยเอ้ยเมื่อไปบ๊วงเจ้านะเมื่อยอยู่แล้วจะไปน้ำเจ้าต้องมแรงฮู้แล้ว คันฉาเผื่อมากเขาเนาะเต่ยร่นห้าสิบล้านแต่ว่าที่นี่ได้เงินเจ้าแต่งเจ้าอะไรจะคอยแทปหยิบเงินเจ้าก้อนแต่งเจ้าอากาศก็เริ่มหน้าเลยได้แต่เป็นกระสุนตกนินยังยังโบอาบอยู่เนาะท้ายค่ำนี่คอยเบึ้งนี่คันจะคอยมือในเจ้าโบอาบแล้วนี่ไรน้ำนี่เฮ็ดเอ้าคือโบยังอาบนี่หนาวเลยทุกคนาเย็นมาเสมอ เย็นอะลิพอมันเป็นน้ำหินได้แถวนี้เลยเย็นเนาะน้ำก็จะเป็นน้ำเลือกเลือกชชมน่านาเจ้ายืนบมดเลนี่นะเออชำน่าเนาะจับไปได้ชินนะจ้าไปจ้าไปจ้าไปชินนะเบิ่งปลากขยองได้มีบ่ปลาปากขยองบ่นี่บอกนี่ปลาปากขยองแถวนี่เลยทุกคนนะปลากขยองขึ้นบ่ได้ปลากขยองอยู่รุ่มอยู่รุ่มครบ่แกงมันยูยูนี่ยับชี่พวกจ้าปากขยองได้ มี่บอลดียวในประเทศลาวเขามีท่อเชื่แล้วนอกนี้ปลาขนงคนลาวเาก็ยังบุ๋งอีมีช่องสี่ใช่บูมี่ปลาสาวเบอร์สีหนาเลยเด้อทุกคนสาบันเก่งกระลองกำลงสีเบ็ดโอ้สบู่่นดล้างหน้ามาใช้กระตูน้ำเนาะบูมีสบูดีมี่เงินบูมีเงินบูมีเงินชื่อสบู่มันน่าจะเอาชุดเสื้สุกเดินมาเด้อจ้าชื่อแพ็บมาอาบทักเสื้สุกอาบน้ำ ลูกปลาดุ่มเลยน้ำปลากระเทียมเอฟซ่าอัน้ำปลาอีกงวดนี้งวดนี้เป็นตัวหัวเลยปลาคือสีลายเนาะตอนนี้เนาะปลาลายพอเฉยจะไปชนอยู่บ่แต่ละมือบ่น้ำปลาบ่ได้ไปชนแสดงว่าเจ้าอยู่ในชีนี่บ้านใกล้ชีนีกบ่ได้กินปลาเลยบ่บ่ได้กินเลย โอ้ม oh. ันา oui> ันข hey mm okay. ึ <m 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 ้นนมแหงมันนนี่คนไปชอนเมึงขึ้นนีคนไปอเออวันเราบได้ไปช้อนเลยว่ามึงขึ้นนี่ไปช้อนโอได้ไล่บอกได้ไล่บอได้ไลยเนาะได้บุกกงกัน้เนกมันหนาวป่าป่าบองย่างยูบะป่านะแต่ย่างนี่ชิเมื่อชื้อเอาชิมกินเชื้อรอกยังไล่บอกเมือนล่เอนลเ หนาวเนาะแต่คอยบนอาบคอยอย่งหนาวน้ำเจ้าและคักมาก่องเจ้าเนาะแทงหนาวเนาะหนาวกอดเอาขาว่ฮ <c oughs> ักไปยุเงินได้สาวไทยนี่เอาพัวไปแล้ว แต่เพอิก็มีอยู่น่าภูมักนะเป็นอะไรมีเห่าบ่อมีเนาะคิดว่ามีเห่าผู้ชาวแทยเพื่ชนบทไปเจอว่ามีเห่าเลยบิ้งทุกคนบัดง่ายไปได้เลยทุกคนเบิ้งทุกคนเลยอ๋อสุดยอดบัดายไปได้เลยเนาะแม่น แกมันยินนี่กันนั่งสองต้นสอต้นป่าถูกรับสามต้นทางรถทางมันยอดไล่เี่น้องสะพานไม่ไล่บ้านแดงอระรองแน็มุดเลยเจ้าคือบุมุดเบื้องคือขี้ข้านาบแล้วผู้ชาวเหนืก็นาวเน้เนาะสุดยอดเลยทุกคนมุดเลยมุดกระไดบ่ มุดเลยก็ได้บ่บ่มุดจะมุดลงไปหเจ้าเห็นผู้บ่าวอยู่รุมพันมุดลงไปเบิกพันเดินไปกคนไปได้รถได้นี่เป็นรถทจ่โอเคมากต้อกตอกจอดเลยทุกคนขับไม่ก้านไปไม่ได้เลยทุกคน เห็นบ่าปลานะนี่บ่าปลามันไม่ได้ต่ำจะบอกว่าปลาต่ำได้ปลาหลายเด้เชี่ยมห่องเลยทุกคนไดยนี่ปลาใหญ่ๆหญ่เลยงบปลาบอไม่ยั่งยืนงบปลาบ่ไได้เพลิญแล้ยเราบอกเลี้ยโนะหนาวโนะแต่บ่มีแพศเช็ดแต่โนะเล้วคือสกับยอดลายเอ้าทุกคนชาวอาบนนำกันแล้วเรียบร้อยผู้ชาวอาบนนำแล้วเรียบร้อยเฮากเกษเดินทางกลับมานี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอความเขอบใจโจ้เพลงแค่นี้ไรล่ะ ไปก่อนบายบายเลยเลี้ยนน้อยปนิยมทำน้วไปครับมียังสุกนะคลิปมาไหมเออข้าเจ้าบวกคลิปค่อยคลิปไปให้ผู้ชาวอะไรนี่บออบตาขึ้นยังทางนั้น มาเลยเึ้ดแน่เจ้านั่นน่นวู้ทางใครมีขึ้นกับโบขึ้นเนาะเป็นดึงครัวเขาฮักเขาหายนี่เป็นโทษได้